อืม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง กับผมช่างเก่งชัยนาทเป็นผู้สมัครสสพรรคชาติหน้าพัฒนา นโยบายของพรรคคือพูดได้แต่ทำไม่ได้ ชาตินี้ให้พรรคอื่นพัฒนาไปชาตินี้ของเราไม่พัฒนาพัฒนาชาติหน้า นี่ครับ พรรคเรานโยบายชัดเจนครับถ้าเลือกพรรคเราจะได้นโยบายแบบนี้ อ่าอันนี้มาขายขาไม้ครับนะรีวิวขายไม้ครับ
เฮ้ยขายไม่อะไร
เฮ้ยก็ถูกแล้วเนี่ยขาไม้เนี่ย
พี่บอกขาย
เออ ขายขาไม้ไงนี่ไงลูกค้าสั่งทำ
เมื่อกี้พี่บอกรีวิวขายไม่
อย่าขึ้นเสียงก็สอสอ
คือว่า
เดี๋ยวสั่งย้ายเดี๋ยวสั่งย้าย เดี๋ยวสั่งย้ายก็ถางต้นไม้ทั้งหมดเลย
โคตรเหมือน
จริงจังนะเนี่ยจริงจังทำงานอยู่ โอ้โหทำเป็นเล่นไปได้เดี๋ยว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  อันนี้เป็นขาไม้ ที่ทางสภาเราทำเอง ทั้งกึงทั้งเจาะ อันนี้มีกี่ชุดก็ไม่รู้ น่าจะมีประมาณห้าหกชุด อันนี้ถ้านโยบายพรรค ยาวไปเมื่อยที่จะยืนก็มีนั่ง อืม อ่าโอซาลาทำมาออกไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นของพระจะไปแย่งทำมาหากินไม่ได้แน่ สวดกันถนัดเลยอย่างนี้ มาดูใกล้ๆมาดูงานของของพรรคเราใกล้ๆนี่ สวยขนาดมีเป็นตะเข่ง
เฮ้ยตะกร้า
เออมีเป็นตะกร้าให้ประชาชนเลือกซื้อ ชอบแบบไหนแบบสั้นแบบยาว มีหมดอันนี้เป็นฐานใหม่ หูเสียงคุกกี่เพกเลยรีวิวใหม่เนี่ย โดนสั้นแน่เลยมั้ง <laughs> อ่า อันนี้ผมจะมาโปรโมทอันนั้นนี่ นโยบายของพรรคครับชาติหน้าพัฒนาโปรดเลือกนะครับเบอร์ศูนย์ครับ อนาคตของลูกหลานท่านจะมืดมิด ใครจะพัฒนาก็พัฒนาไป อ่านี่ครับ เป็นขาใหม่ครับแบบตั้งแบบยาวครับ ทางโรงกลึงเราครับอืมไม่ใช่ทางพรรคเราครับสั่งถามตาม ประชาชน ใช้ครับ อยากใช้แบบไหนเลือกได้ครับแค่เสียตังค์มาของก็ไปถึงท่านแล้วนะครับนี่ อันนี้เขามาให้นะอันนี้เราทำไปแค่นี้ อันนี้เราทำไม่ได้นะครับไอโดโดเดเดเนี่ยทำไม่ได้ เนี่ย อันนี้ทำได้ครับ สนใจครับ เดี๋ย <coughs> วจะเสี่ยงคุกมากกว่าเดิมนะแค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้ก็เข้าคุกไปครึ่งขาแล้วนะ ตากล้องมันชอบไอ้อย่างเงี้ย ถ่ายอย่างเงี้ยชอบจริงๆไอ้คนตากกับตากล้องเนี่ยไม่รู้เป็นอะไร เสี่ยงคุกเนี่ย ไม่รู้จะเปลี่ยนหัวหน้าใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้
ดูแล้วไม่ได้ทำงานที่เดิมแล้ว ร้านซักปิด
เขาอะทำงานที่เดิมส่วนกูเนี่ยทำงานเปลี่ยนที่
กินข้าวแดงไง
กินข้าวเป็นเวลานอนเป็นเวลา เออดีจริงๆออกมาได้เต็มตัวหลายๆอ่ะไม่มันวางว่างไง
เก่งหลายทางไง
นี่เก่งหลายพอยต์ อ่านี่ครับไม่เข้าเรื่องนะทิ้ง เป็นชุดขาไม้ครับ สั่งทำก็ได้นะนี่ มีหลายแบบครับแบบสั้นแบบยาว งานเจาะงานกลึงครับงานสั่งทำครับมีตัวอย่างก็สั่งมาได้งานวัดงานวาเราก็ทำนะพระเราก็คิดตังค์เหมือนเดิมไม่มีลดนะครับมาจากไหนก็คิดตังค์ หมดแล้วเนาะแค่นี้แหละ